เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม garena free fire ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาใช้ปืนลูกซองของ Evo นะครับ ปืนลูกซองที่กลับมาใหม่ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ว่าจะตึงเกมได้ขนาดไหนหรือว่าเราเองที่จะเป็นฝ่ายล้มตึงซะมากกว่านะครับ <laughs> ซึ่งในกิจกรรมเนี้ยก็ต้องไปสุ่มเอาเหรียญโทเค็นนะครับ เพื่อไปแลกปืนนั่นเอง แล้วก็แต่ละปืนเนี่ยจะใช้จำนวนเหรียญโทเค็นไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งพี่ก็จะทำคลิปสุ่มให้น้องๆดูแล้วนะครับ หากใครต้องการรู้นะครับ ก็ไปเลือกดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ ซึ่งสี่กระบอกนี้คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันไปนะครับ กระบอกแรกนะครับเป็นกระบอกสีขาว โดยคุณสมบัติของมันก็คือ damage บวกหนึ่งนะครับ ความเร็ว reload นั้นลดลงหนึ่ง
ข่าวอยู่บ้าน
แล้วก็ magazine บวกสอง
บอกแม่บอกยอมนั่นน่ะ
แม่รู้สึกว่าเพื่อนเรานี่จะเสียงดังกันจริง
จะเป็นยังอ่ะ
เจ้าของบ่กินข้าวอยู่บ้าน
ต่อไปกระบอกที่สองนะครับ โดยใช้เหรียญโทเค็นอยู่ที่
เล่นพง
หกสิบ เหรียญโทเค็นนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติก็คือ ลั่นหนึ่ง แล้วก็ระยะบวกสอง ความเร็ว reload นั้นลดลงหนึ่ง ต่อไปครับจะเป็นกระบอกที่สามนะครับ จะเป็นสีเหลืองโดยใช้เหรียญโทเค็นรู้สึกจะใช้ประมาณ เก้าสิบ เหรียญโทเค็นนะครับ โดยคุณสมบัติก็คือ damage บวกสอง ระยะบวกหนึ่ง แล้วก็ความแม่นยำนั้นลดลงหนึ่งครับ กระบอกสุดท้ายจะเป็นกระบอกสีแดงนะครับ ใช้เหรียญโทเค็นแลก หนึ่งร้อยสิบ เหรียญโทเค็นนะครับ โดยคุณสมบัติก็มีดังต่อไปนี้ อัตราการยิง สอง ความเร็ว reload หนึ่ง แล้วก็ magazine ลดลงหนึ่ง ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากฟาร์มของกันยาวๆครับ ปืนลูกซอง Evo ที่กลับมาใหม่ ซึ่งสี่กระบอกนะครับ คุณสมบัติที่ดีที่สุดก็คือ สีแดงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ต้องใช้เหรียญโทเค็นแลก สูงที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญโทเค็นกันเลยทีเดียว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครตอดมาข้างหลัง อย่างนี้ต้องเจอลูกซองม่วงซอยหัวให้ร่วงเลยทีเดียว <laughs> อ้าว ตายไปแล้ว ไม่เป็นไร อย่างนี้ต้องซ้ำ นี่แน่ นี่แน่ กำลังหาของจนอยู่พอดี โอ้โห นี่ก็จน พอๆกันเลยนะเราอ่ะ <laughs> ยังดีครับ ได้กระเป๋าสาม เอาไว้เก็บของ ถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋าสอง บางที ของเต็มอัดของไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ พอเจอ คนตึงๆหน่อยของเราไม่ครบเนี่ยเราก็ล่วงง่าย แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยทำไมพี่ยังไม่เจอปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เลยนะ น้องๆเคยสังเกตนะ พอบทเราจะหาปืนอะไรสักอย่างเนี่ย หายากมากนะครับ แต่พอบทเราไม่อยากเจอเนี่ย เจอจังเลยนะครับ ดูเหมือนว่างานจะเข้าอีกแล้วนะครับ ยังทันหาไม่เจอเลย เดี๋ยวขอไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน <laughs> นั่นไง นั่นไง นั่นไง
มันบินตกใกล้แล้วมันก็คอย
<laughs>
ซ้ำๆเอาให้ตาย เอาให้ตาย scope ยิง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  เอาให้ตาย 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 คือ skin ของพี่เนี่ย ถ้าหากว่ายิงศัตรูตายเนี่ย จะ ปรากฏเป้าหมายนะครับ อีกประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรจากระยะของที่ศัตรูล้มนั่นเองนะครับ เป็น skin ที่พี่พกมาด้วยนะครับ ถือได้ว่าเป็น skin ค่อนข้างดีนะครับ ช่วยชีวิตพี่มาหลายครั้งแล้ว ในเมื่อหาค่อนข้างยากครับ ก็ขออนุญาตซื้อปืนลูกซอง Evo ในตู้ม่วงเลยละกันนะครับ จะได้มา รีวิวกันไวๆ จังหวะนี้ก็วิ่งไปเก็บตาล่าสังหารของตัวเองนะครับ เป็นกองศพน้องๆจะเห็นนะครับว่ากองศพของพี่เนี่ยจะคล้ายๆกองศพของบอทนะครับ ก็ เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ คือจะอำพรางหรือว่าปลอมตัวนั่นเอง เวลาศัตรูมาเห็นกองศพเนี่ยจะได้ไม่ทันระวังตัวนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ พี่มักชอบใช้นะครับ ก็คือเอากองศพธรรมดาเนี่ย พกติดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับ เวลาศัตรูมาเห็นหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยมาเห็นกองศพเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกองศพธรรมดาเนี่ยก็จะคิดว่าเป็นกองศพของบอทก็จะไม่ทันระวังตัวใช่ไหมล่ะครับ ก็จะเล่นแบบ ชิวๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นกองศพที่ค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์นิดหนึ่งนะครับ จะรู้ว่าเป็นกองศพของคนเนี่ยก็จะเล่นค่อนข้างตึงหน่อยหนึ่ง เหมือนข้างล่างจะมีศัตรูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยิงก่อนละกัน เดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะยิงคนนี้ให้ตายนะครับ แล้วคอยดู skin ที่ทำงานเห็นไหมครับ มันจะบอกเป้าหมายในระยะสั้นๆประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีกันเลยทีเดียวก็ถือได้ว่าเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเพื่อนร่วมทีมสามารถเห็นได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนร่วมทีมก็ช่วยกันยิง ตัดภาพมาที่ตอนเลดโซนกำลังลงนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกันนะครับ และนี่ ก็คือปืนลูกซอง Evo หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ ไหนๆก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการและขอออกไปลองของใหม่เลยก็แล้วกัน นี่เป็นไงลูกซองใหม่ยิงระยะไกลได้ด้วย แต่เข้าไม่เข้าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง จังหวะนี้เข้าไปใหม่ยิงยิงแล้วก็ล้ม เป็นไงครับ โอ้โห แรงจริงๆด้วย ไอ้ที่ว่าแรงอ่ะคืออาศัยใส่หมดแม็กเลยนะครับ มี หกเจ็ด นัดคือใส่เรียบทีเดียวเลย <laughs> จังหวะนี้ก็สับเกียร์สุนัขแถวบ้านเรียกว่าสับเกียร์หมานั่นแหละนะครับ ดูเหมือนกับว่าข้างหน้าจะมีคนนะ อีหนูวิ่งเบาๆก็ได้ลูกเดี๋ยวหกกระล้มเอา ไม่ได้เป็นห่วงนะ รอยิงหัวอยู่ <laughs> แหม่มันยิงเขายากเข้าเย็นจริงๆไงแขวนหลวงพ่อเข้มเปล่านี่ ไอเรายิงอยู่เพื่อนเรานี่ก็ขับรถสบายใจจริงๆ เขาเรียกว่าขับรถล่อแขกที่ไม่ได้รับเชิญ <laughs> นั่นไง พูดยังไม่ทันคำเลย งานเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวพี่จะทำการโชว์ skill ปืนลูกซองใหม่ หรือว่าปืนลูกซองที่กลับมานะครับ ปืนลูกซอง Evo m หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ให้ดูนะครับ จังหวะนี้ดูให้ดีๆน้องๆตั้ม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 เป็นไงครับ ยิงระยะไกล <laughs> เข้าไม่เข้าไม่รู้อีกเรื่องนึง <laughs> เราอาศัยกดค้างหมดแม็กอย่างเดียวครับ เฮ้ยเพื่อนไปดึงเพื่อนอ่ะ ระวังโดนรถชนนะ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลย จังหวะนี้เราต้องลงมือให้ไวยิงรถให้รีบให้พังนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเดือดร้อนทีหลัง กางให้วอลกันไว้ก่อน save ตัวเองก่อนเพื่อเจอของดี เพื่อเขามีของดี นั่นไง ว่าจะชุบเพื่อนหน่อย ไอ้หมอนี่นี่ เดี๋ยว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 อย่างนี้ต้องเจอลูกซอง ลูกซอง Evo เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นี่นี่เราเรายิงไม่แม่นแต่เราอาศัยหมดแม็กครับ อาศัยหมดแม็ก <laughs> กดค้างหมดแม็กอย่างเดียว มีห้านัดที่ใส่ให้ยับเลย ชีวิตแค่โดนทำร้าย <laughs> เขาเรียกว่าเป็นบทเพลงส่งไปสู่สวงสวรรค์ แต่ถ้าหากเราไม่รีบพันยาเราก็อาจจะตามไปเหมือนกันนะครับ <laughs> ขอพันยาก่อนพันยาก่อน อ่าสับเกียร์หมาวิ่งเลยทีนี้ โอ้ยเหมือนเราจะอยู่ลึกด้วยนะเนี่ย จะตายไหมเนาะไม่น่าตายนะ น่าจะรอดนะครับ ดีนะพกยามาดี ยาหมอดี แก้ฝีแก้ฟิด ยาหมอฟิดแก้ฟิดแก้ฝี ดีนะพูดไม่ผิด ถ้าพูดผิดละงานเข้างานเข้า <laughs> ในขณะที่เราวิ่งอยู่นะครับ อยู่ในหมอกเนี่ย เพื่อนเราก็ไปรออยู่ข้างหน้าแล้วสามคน แม่ดีจริงๆ นั่นไง ไม่รอเรา งานเข้าแล้วสมน้ำหน้าพวกเอง <laughs> อ้าวล้มตึงไปหนึ่ง เอาเพื่อน เผลอแป๊บเดียว บอกให้รอ บอกให้รอก็ไม่รอ <laughs> ล้มตึงไปได้ เดี๋ยววิ่งไปดูแอบดูก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนสนับสนุนกี่คนหรือว่ามาคนเดียวก็ไม่รู้
เออ
ไม่น่าจะมีใครน่าจะมาคนเดียว
บุเขา
จังหวะนี้ก็ไปก็ใส่เลยแล้วกันนะครับ ล้มไปหนึ่ง
พ่อเป้าเนี่ย
วิ่งไปดูก่อน มีใคร เพื่อนอยู่ล้มอยู่ตรงนี้เอง ขอดึงเพื่อนกันนั่นไงนั่นไง อยู่ข้างหน้าเห็นไหม ไปไปจังหวะนี้
ขอยาหน่อยเพื่อนขอยาหน่อย
จังหวะนี้ไม่พ้นไม่พ้นเนื้อมือข้า
ขอยาหน่อย
เจ้าต้องตาย <laughs> เรียบร้อย สัญชาตญาณของนักสู้ส่วนใหญ่จากประสบการณ์แล้วไม่น่ามาคนเดียวน่าจะมีเพื่อนมา อยู่ไหนต้องหาให้เจอนั่นไงนั่นไงข้างหน้าแวบแวบแวบ จังหวะนี้ใส่เลยครับโอ้ย หืมเป็นไงครับ เรียบร้อยจบด้วย ปืนลูกซอง Evo หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นั่น ก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ